มาต่อเลยน้ำตาลฟิล์มใช่ไหมโอ้ย น้ำตาลฟิล์มแล้วก็ มาร์คภาคิน ไปไปไป อี พี สอง โอ้ยน้ำตาลฟิล์มตอนนี้กำลังมีพลูโตนิทานดวงดาวความรักอยู่นะคะทุกคนฝากด้วยนะฝากแบบว่าที่น้ำตาลฝากน้องฟิล์มด้วยนะคะ
เป๊ปซี่มิตรชวนกิน Guide with เจมีไนน์โฟร์ท
โอ้ย ใช่ไม่ได้ผลการละครน่ารักว่ะ
คุณเหลือเวลาอีกสิบนาที
ครับเชฟเฮ้ย
คาชิ
ถ้าไม่อร่อยผมไม่กิน ไม่ร้อนไม่กิน มีผักไม่กิน
อ่ะ
เผ็ดก็ไม่กิน อะไรก็ไม่กิน
ครับเชฟ เฮ้ยไม่ใช่ นาย เราอะไม่ใช่เจ้าของร้านซะหน่อย
นี่น้องอะตอมกับใครเนี่ย
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านเนื้อแคมไฟนะครับทุกคนเย้
เป็นน้องอะตอมกับใครเนี่ย เฮ้ยนายนะเมื่อกี้น้องอะตอมมา เป็นน้องอะตอมกับเจมีไนน์ในร่างไหนนะ
และนี่คือรายการเป๊ปซี่มิตรชวนกิน Guide with Gemini Fourth
และนี่คือรายการเป๊ปซี่มิตรชวนกิน Guide with เจมีไนน์โฟร์ท
เออมีชวนกินไก่
รายการที่จะชวนมิตรลับมาแนะนำร้านอาหารอร่อยๆ ให้พวกเราได้กินกันนะครับ
อี พี นี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดา พวกเขาเนี่ยถูกนิยามว่ามิตรรักนักช็อต
อ๋อ
โอ๊ยโอ๊ย
อะไรเป็นอะไร
มันช็อต มันช็อต
อ๋อมัน
ไฟฟ้าเข้าไปหมดเลย
ตกใจ นึกว่าเป็นอะไร
อ๋อโอ๊ยเจ็บจังเลย ช็อตแรกนะครับคือผู้หญิงคนนี้เนี่ยเหมือนปิกาจูไม่มีผิดนะครับเพราะว่าเขามีไฟฟ้าแสนโวลต์อยู่ในตัวนะครับ
โอ้โห โอ้โห ใครเหรอครับ
พี่ น้ำตาลทิพย์นารีครับ
ไฟฟ้าแสนโวลต์ เออ เออทำไมต้องเป็นเจมีไนน์
ยินดีต้อนรับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับพี่น้ำตาลดิธาลีช็อตที่สองเขามาช็อตเขามาช็อตเขามาช็อตหน่อยนี่
เจมีไนน์รับจบ เออ
น้องใหม่เนี่ยที่ต้องการช็อตเนี่ยก็คือใครรู้ไหม
ใคร
ใคร
ฟิล์มรัชชานา
อ่ายังน้องใหม่กับฟิล์มรัชนันเนี่ย
เอ้ยเฮ้ย เอาเอา
ปีที่แล้วเนี่ยก็คือเปิดซีรีส์เรื่องไหนเจอแต่ฟิล์ม
เชิญนี่เลยครับแต่บอกเลยทีเด็ดเนี่ยอยู่ที่ช็อตสุดท้าย
เหรอ
อ่าเขาเปรียบเสมือนโรงงานไฟฟ้าที่พร้อมผลิตไฟเนี่ยมาให้ทุกคนช็อตเรียกว่าแบบว่าช็อตมาช็อตกลับไม่โกง
อะได้
นี่ใครจ๊ะ
ขอต้อนรับมาร์คภาคิ
อ่า
น
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
เออ เอาไปแล้ว น่ามาถึงก็ช็อตแล้ว
โอ้โห
นี่เชิญตรงกลางเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ยินดีต้อนรับ
พี่มาร์คม
ครับ
ครับพวกคุณเห็นด้วยกับคำว่านิยามมิตรรักนักช็อตไหมจ๊ะ
า
เห็นด้วยอยู่แล้ว
ช็อตคืออะไรคุณอธิบายให้ผมฟังหน่อย
ก็แบบว่าเวลาพูดอะไรเนี่ยเราก็ขัดตลอดเลย
โอ้ยน้ำตาลฟิล์มมีโบคู่อ่ะน่ารักจัง
ไม่ใช่แบบเล่นตลกแล้วช็อตแห่อย่างงี้ไม่ใช่นะ
ช็อต feel
ช็อต feel
เออ
เออช็อต feel เข้าใจป่ะ
เอาไม่ใช่แบบสีเหลือง yellow แห่อย่างงี้ไม่ใช่
อันนี้มันช็อตตลกมันไม่ใช่พี่น้ำตาลช่วยหน่อยดิ
อ๋อไง
เออเออเออเดี๋ยวช็อต
เร็ว
จะบ้า
ให้
โอ้ยร้านเนื้อฉันเข้าไม่ถึงอ่ะ ไม่กินเนื้อ
ผมอยากรู้ว่าทำไมพี่ๆถึงชวนผมมาร้านนี้
อ่าเริ่มจากมาร์กได้ไหม
ได้เลยครับ
เริ่มจากมาร์ก
โอ้ยน่ารัก
ผมคอนโดใกล้ตึกอยู่แล้ว และร้านนี้คือใกล้ตึกแล้วมากตึกแกรมมี่อ่ะผมก็เลยแบบเดลิเวอรี่ไปสั่งกินที่คอนโดบ่อยอยู่แล้วว่าร้านนี้ผมของ
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไม่เชื่อผมคุยกับคุณเจมีไนน์
อุ้ย
เนี่ยคือช็อต แต่ของฉัน ฉันเป็นคนชอบกินเนื้ออยู่แล้ว ให้มันสมกับทีม girl ทีมกิน
อ่าทีม girl หุยคิดถึงมาก
กินทันไหมหนูเกิดทันไหมลูก
ทันสิรายการออกจะดัง
อ่า
แต่ปกติเวลาที่ฉันมาที่เนี่ยเขาจะมาจากเพื่อนๆใช่ไหม
คิดถึงมาก
แต่ก็จะมีเพื่อนที่เขาไม่กินเนื้อ แต่ไม่เป็นไรร้านนี้เขามีทั้งเนื้อทั้งหมูทั้งไก่ครบเลย ขำอะไรคะ
สาวๆที่กินแซ่บอย่างเงี้ยมุกวลนิดน้ำตาลพิมนาลี
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปช็อตกันทีหลังเอา
แล้วฟิล์มเคยกินไหมฟิล์มเคยกินไหม
เคยเคยจริงๆอ่ะร้านเนี้ยก็อยู่ในแคมเปญเป๊ปซี่มิตรชวนกินด้วยนะ
เห็นไหมล่ะ
เป็นแคมเปญที่เป๊ปซี่เนี่ยจะชวนมิตรสหายสายกินทั่ววงการอ่ะมาแนะนำร้านอร่อยประจำของแต่ละคน
ปกติเนี่ยผมก็กินของเผ็ดๆร้อนๆไม่ค่อยได้เพราะว่าผมเป็นคนอ่อนแอนะครับผมก็เลยต้องขอตัวช่วยเพิ่มนั่นก็คือเป๊ปซี่นั่นเองนะครับ
เพราะอะไรรู้ไหมครับเจมีไนน์
เพราะอะไรครับ
เพราะว่า Meals better with Pepsi นะครับ
อ่าถูกต้อง
มื้อไหนก็อร่อยถ้ามีเป๊ปซี่
นึกว่าจะยื่นมือไปแตะกับเจมีไนน์
มาแล้ว มามามาแจกจ่ายแจกจ่ายฮะ
คุณเสกมาได้เหรอ
แน่นอน I am Doctor Strange
ปาปา
เออโอ๊ยตายละเห็นกระดกเป๊ปซี่ทีไรฉันรู้สึกคันในคอทุกที
ไม่ต่อไหม
ไม่ เอ้ยฟิล์มเป็นไรอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
ไม่บอกว่าฟิล์มหิวแล้ว
จะเหวี่ยงแล้วนะ
ฟิล์มไม่เป็นไรเดี๋ยวโฟร์ทเนี่ยจะไปเอาข้าวมาให้ฟิล์มกินนะมา
เออผมไปเอาข้าวไว้ฟิล์มกินนะ
โอ้ my god โซน่ากิน
เออโซน่ากินว่า
กินได้เลยไหมหรือยังไง
แป๊บนึงใจเย็นผมขอถามก่อน เมนูแต่ละเมนูเนี่ยน่ากินมาก แต่ละคนเลือกมาสักหนึ่งเมนูที่ตัวเองชอบแล้วกันนะ
ฉันขอเลือกก่อนเลย
เลือกไม่ได้สักเมนูเลยเพราะว่าไม่กินเนื้อ
คือชอบกินกะเพรามากนี่เลยจ้า ข้าวหน้าเนื้อกระเพรากรอบ
เฮ้ยแต่กะเพรากรอบน่ากิน
เมนูนี้เลยเป็นเนื้อแคมป์ไฟคลุกฝุ่นแซ่บ
นี่
โอ้
เลือกสองเมนูซะด้วย
ถ้าหิวอ่ะคือน้ำลายเลย
โอเค
อ่ะน้องฟิล์มน้องฟิล์ม
น้องฟิล์มไม่อยากเผ็ดมากวันนี้เอานี่เนื้อแคมป์ไฟอันนี้
น่ารัก เนื้อแคมไฟ
ไปของน้องมาร์คน้องมาร์คอยากกินเผ็ดมากวันนี้
อย่าเล่นเขาเล่นน่ารักไปแล้วเราเราแหวก
อ่ะผมต้องนี้อยู่แล้ว
อะไร
ข้าวเนื้อมันนรก
โอ้
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผมจากมาแล้วผม ผมรู้สึกว่าเวลาผมได้ทานเมนูเนี้ยข้าวเนื้อมันนรกผมรู้สึกได้ remind บ้านเกิดได้รู้สึกแบบอบอุ่นอีก
รีมายบ้านเกิด
มาจากนรกผมมาจากนรก
เออ
อ่ะส่วนของผมแล้วกันผมขอเลือกอันนี้ ข้าวหน้าเนื้อวากิวสไลด์เต็มแผ่น สิบสอง นิ้ว
โอ้
แต่อันนี้มันเวอร์มากนะเอาจริงเมนูนี้เวอร์แบบเวอร์อะ
แบ่งด้วย
ได้
แล้วผมสุดท้ายทำไมผมไม่มีสิทธิ์เลือกก่อน <laughs> ผมเนี่ยผมเล็งมาแล้วเพราะว่ามันน่ากินมากครับเป็นเขาเรียกว่าสปาเกตตี้มันนรก
โอ้
มันไม่ได้ไม่ได้นรกต้องอยู่กับผม
อ๋อเหรอ
อ่ะแต่ถ้าคุณเอา
ได้ได้ได้ผมขอแบ่งนรกมาจากพี่หน่อยนะ
แบ่งนรก
น่ารัก
เพราะว่าเพราะเราในชอบของแซ่บอยู่แล้ว
เริ่มเลยไหมครับ
แต่ก่อนจะเริ่ม
อ่า
ชนกันสักหนึ่งแบบ
อ่า เออชนแก้วแตก
เออ
ก็ชนก็เท่ากันดิเออ
toxic toxic ใช่ไหมพี่น้ำตาล
แล้วหันไปหาพวกด้วยแบบใช่ไหมพี่น้ำตาล ไอ้หนู โอ้
คือมันจะมีความแบบมันมันของเนื้อคือมันหอมกินเข้าไปปุ๊บหอมก่อนแล้วรสชาติเผ็ดจะตามมาเผ็ดแต่เผ็ดไม่มากนะคนไม่กินเผ็ดผมว่ากินได้ ครับแนะนำมากๆเมนูนี้
เป็นกะเพราเนื้อที่แบบดีมากอะจึ้งมากกะเพรากรอบก็คือหอมกรอบมากใบกะเพราก็คือเข้ากับเนื้อมากๆเลยค่ะ
อ่าของของฟิล์มก็จะออกหวานๆ
ฉันแปลกปะฉันไม่กินผัดกะเพรานะแต่ฉันชอบใบกะเพราที่ทอดกรอบอะ
ว้ายวันนี้มาเวอะไร
ใบกะเพราทอดกรอบอร่อยมากแต่ว่าฉันไม่กินข้าวผัดกะเพรา
อร่อยมากเพราะว่ามันเผ็ดๆหน่อยผมชอบกินเผ็ดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
งาม
วันนี้ก็ดีกว่า
เฮ้ยเอาด้วย
เนื้อแคมไฟคุก
น่ารัก
มันมีความเป็นแบบข้าวคั่วอะไรเอ่ยนึกออกปะ
อุ้ยเขาหั่นมะนาวแบบว่าเล็กๆอยู่ในไอ้คั่วเมื่อกี้ด้วย
แต่วันนี้อร่อยไม่เสร็จ
เพราะ
เพราะกินเป๊ปซี่ก่อนถึงค่อยกินข้าวมันทำให้คือเขาใจต่อมปะ
ต่อมรับรส
น้ำลายความหวานทุกอย่างมันเข้ามาในปากปุ๊บทีนี้เรากินความเผ็ดแบบโอ้โห กลมกล่อม
คือเมนูของฉันอะเผ็ดมากแล้วเวลาที่ฉันกินอะไรเผ็ดๆอะคือเวลากินคู่กับเป๊ปซี่อะเธอมันมันซ่านไปถึงแบบเนื้อว่ามันตัดรสแล้วมันก็ทำให้เหมือนแบบเจริญอาหารมากยิ่งขึ้น
ผมกินอันนี้กับอันนี้สองอันควบคู่กันเพราะว่าอันนี้ผมจะกินหมดอยู่แล้วมันอร่อยมากเพราะว่ามันเป็นเนื้อแบบวากิวใช่ไหมวากิวขึ้นชื่อเรื่องความนุ่มอยู่แล้วแต่อันนี้มันจะมีความเป็นน้ำจิ้มแจ่วด้วยแล้วก็เนื้อมันสะดุ้งด้วยนุ่มเป็นพิเศษเลยจ้า
อืม
อร่อยอร่อยปะ
อร่อยกินไหม
ลองชิมหน่อยปะ
ได้ครับ มาให้ผมป้อนมา
เขาเรียกว่า
เฮ้ยเฮ้ย
Here you go, brother.
ดูทุกคน โอ้โหแล้วข้ามโต๊ะแล้วดูบรรดาสาววายหนุ่มวาย เออ
เป็นไง
อืมอร่อยนะ
<laughs> เลิกลักเลิกลัก จะบ้า
อันนี้ผมกลับได้ยังกินเสร็จแล้ว
ใจเย็นใจเย็นโอ้โห
ช้อนเกิน
เพราะผมหาข้าว
มาแค่นี้เลยเหรอ
ฟิล์มฟิล์มรู้มาว่าสามคนเนี้ยเนี่ยสนิทกันมาก
กินผม ใครบอก
เนี่ย ชาวเน็ตเขาบอกมา
ไม่น้ำตาลฟิล์มอ่ะใช่แต่มาร์กอันนี้ไม่รู้
อ่า
เอางี้มาร์คสนิทกับใครบ้างในโต๊ะเนี้ยมาร์คสนิทกับใครบ้างในโต๊ะเนี้ย
เอา โธ่เอ็นดูอ่ะ
괜찮아요. 괜찮아.
ไม่เป็นไรพี่มาพี่ยังมีผม
เฮ้ยทำไมต้องชนสูงกว่าวะ
เออ
toxic toxic
ยอดน้องรัก
รักนะครับพี่ชาย แต่ว่าผมอยากรู้จริงๆอันนี้อยากรู้จริงๆว่าสามคนนี้เนี่ยสนิทกับกันได้ยังไง
อ่า
เอางี้เราถ่ายซีรีส์ด้วยกัน
ใช
เออ่
เรื่องอะไรน้องฟิล์ม
เออ Last Twilight
เห็นไหมล่ะ
อ๋อ
เออใช่แล้วก็นี่แหละในกองเราก็จะเหมือนแบบว่าหยอกเอิญเวลาแบบได้พักเวลานั่งกินข้าวด้วยกัน
ได้ยินมาว่าฟิล์มเนี่ยชอบโดนแกล้ง
อ๋อน้ำตาลฟิล์มเล่นลาทไวไลท์ด้วยเหรอ
อ่า
เออก็เลยแบบว่ามีมีอะไรอยากระบายไหม
อ๋อ
ไม่มีก็
ไม่ได้ดูยังไม่ได้ดูลาทไวไลท์เลย
ชอบฟังไงส่วนใหญ่ชอบฟังอะไรเงี้ยคนก็ชอบแกล้ง
อ่า
เอางี้ใครชอบแกล้ง
ไม่รู้ทำไมเหมือนกันพี่มาร์กเลยคนแรกพี่มาร์กเลยคนแรก
พี่แกล้งยังไง
อ่า
พี่ไม่เคยแกล้งนะ
นี่แกล้งอยู่อย่างเงี้ย
อืม
มาร์กน้ำตาลอาจจะชอบแกล้งคนอื่นในกอง
เออ
จริงๆมีหลายคนจะซีก็โดน
อะไรเงี้ยเออซีก็โดนเนี่ยน้องฟิล์มก็เป็นหนึ่งในนั้นอะไรเงี้ย
เออ
โอ้ยตายเอ็นดู
แต่สมมติว่าน้องฟิล์มเดินมาอย่างเงี้ยนี่แบบมาร์กเอาแล้วมาแล้วเอาแล้วอย่างเงี้ยก็จะเหมือนแกล้งให้ฟิล์มมาเขินน้ำตาลอะไรเงี้ยเออ
อืม
ได้ยินมาว่าอีกแล้วนะครับทั้งสามคนเนี่ยทั้งเป็นคนที่ตลกโปกฮากันได้แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่ชอบคุย
ได้ยินว่าอะไร
deep talk กัน
อ๋อ อ๋อ
จริงหรือไม่
ก็จริงผมชอบ deep talk คุณคุณก็รู้ว่าผมก็คุยกับโฟร์บ่อยเรื่องแบบ deep talk เรื่องชีวิตอะไรเงี้ย
Deep Talk เมื่อกี้มึง deep talk ไป
มันเป็นแบบว่าอีกมุมหนึ่งของคนเราอ่ะมนุษย์มันมีหลายหลายหลาย character อยู่แล้วอะไรเงี้ยเหมือนแบบอันนี้เราทำงานเราก็
จริง
entertain ผู้คนอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราได้คุยเรื่อง deep talk กับคนที่สนิทหรือแบบคนที่เราอยากรู้จักเงี้ยเราก็ทำให้รู้จักคนนั้นมากขึ้น
น้องฟิล์มเหมือน introvert ท่ามกลาง extrovert อะ
ดูจากบุคลิก
เวลาเรา deep talk
เอ็นดูอะ
ดูจาก
ครับแต่ว่าพยายามจะ deep talk กับน้องฟิล์มละ
เป็นไง
ใส่หูฟังตลอดเลย ไม่รู้จะ deep ยังไงเลย
น้องฟิล์มเหมือนฉันมากเลยอะ
ตัวเอง
ไม่ได้ deep แล้ว
เออ
กู down เลยกู down เลย
<laughs> ไม่มีใครคุยด้วย แต่จริงนะจริงนะพี่มาร์คแบบตอนที่ไปฟิตเนสด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะชวนคุยเรื่อง
อืม
deep talk แบบเรื่องชีวิตเรื่องนู่นนี่ตลอดเลย
อ๋อ
น้ำตาลกับฟิล์มก็ deep talk กันเสมอ คือปกติเนี่ยเวลาแก๊งๆเราอะเรา deep talk ไปเวลาไปปาร์ตี้อะไรกันเราก็จะแบบคุยกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ากับฟิล์มอะใหม่มาก
อืม
คือเรายังไม่เคยร่วมงานกันนึกออกปะเออก็เลยบอกฟิล์มว่าเออฟิล์มมีตรงไหนที่ฟิล์มไม่ชอบไหมหรือฟิล์มเป็นคนยังไงพี่เป็นคนแบบนี้นะ ข้อดีของพี่คืออะไรข้อเสียคือ deep ให้เรารู้จักกันมากขึ้นไปเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าน้ำตาลเป็น extrovert ฟิล์มก็เป็น
อืม
introvert ตอนแรกก็กังวลว่าเราจะเข้ากันได้ไหมอะไรเงี้ย
ใช่
เออ แต่พอเหมือนแบบเราทำงานลองแบบลองยังไม่ได้ยังไม่ได้ถ่ายพลูโต แต่ว่า จากกองพลอยอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้เลยว่าเราอ่ะเป็นหยินและหยางที่เข้ากันได้
อ่าฮะ จริงๆอ่ะฉันอ่ะก็ชอบฟัง extrovert คุยกันนะถึงแบบ
และหยินกับหยางอ่ะ สนใจเอาไอเดียเข้าไปด้วย
เจมส์รู้ไหม
ว่าอะไรอยู่วะ
ว่าหนึ่งในสามคนนี้เกือบไม่ได้มากินที่นี่แล้วนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมล่ะ
เพราะว่าเคยกินจนเกือบดับ
ฮะดับอะไรไฟเหรอ
ไม่ใช่
ดับคือขิดอะตุ๊บอะ
เออ
จริงเหรอ
ตุยเย่
คิดว่าใครคิดว่าใคร
ตูเย่ปาตาลาเบ้ไอโก
ไอคิดว่าใคร
คิดว่าใคร
คิดว่าใครเหรอถ้าไทยในสามคนนี้ใช่ไหมไม่
แบบ
เออ
เกี่ยวกับคนนี้
ใบให้อาหารเป็นพิษ
อ่ะ อาหารเป็นพิษแปลว่า
อืม
น่าจะเป็นพี่น้ำตาลปะ
ต้องเป็นคนที่กินเยอะแล้วก็กิน
ใช่
ของคาวของทะเล
อ่า
เออ
พี่น้ำตาล
อ่าครับ
เจมีไนน์คิดถึงฉันเลย
เก่งว่ะ
น้ำตาลเอง
อ่า
จริงหรือทำไมล่ะ
อ้าวจริงเหรอ
ใช่คืออย่างที่เธอบอกเลยฉันก็เป็นคนกินเยอะกินแซบกินของคาวกินของทะเลอะไรเงี้ยก็คือชอบกินของแซบๆนึกออก
ใช่
อ่า
ปะแล้วเหมือนแบบตอนนั้นเราก็ไปกินอาหารทะเลเออเป็น feel ว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อนอะไรเงี้ยตีสาม
ฮะ
อยู่ๆก็รู้สึกแบบแน่นท้องแล้วก็แบบอยากจะอ้วกอยากแบบ
อาหารเป็นพิษ
อยากจะถ่ายท้องเลยนะเรียกง่ายคืออาหารเป็นพิษแต่เป็นอาหารเป็นพิษที่แบบขั้นรุนแรง
อ่าฟิลปวดท้อง
โอ
เออแล้วเพื่อนก็คือแบบตอนนั้นทุกคนอยู่ในอาการที่แบบไม่สามารถขับรถได้อะไรเงี้ย
้
อ่า
เออเราก็เลยต้องโทรเรียกรถพยาบาลให้มารับเราที่โรงแรมตอน
อ๋อ
รับโทรเอง
โทรเองเรียกเองนั่งเองนักเลงพอ
โอ้
ว้า ว
เพราะว่าเกือบขิดเกือบดับจริงๆอ่ะแต่เจมรู้ไหม
my god เพราะว่า drink กันใช่ไหม
ว่า
ว่าวันนี้ exclusive สุดๆจะบอกว่ามีหนึ่งคนที่เขาไม่แบบไม่ได้ออกมากินข้าวกับคนอื่นได้ง่ายๆนะ
What ทำไมอ่ะ
ฟิล์ม
จริงปกติพี่เองเนี่ยจะได้กินข้าวกับเขาเนี่ยก็คือเฉพาะอยู่ในกองนะ
เออ อ่า
หรือบางทีอยู่ในกองอ่ะพี่จะชวนไปกินข้าวเอ้าหาตัวไม่เจอนะ
อืม
บางทีก็ไปแอบอยู่ตรงนั้นคือหาตัวจับยาก น้องฟิล์ม
แล้วพี่ ทำไมเออวันนี้ดีใจไหมที่ได้มากินข้าวด้วยกัน
ถูกต้อง
เออ
เป็นปกติของ
อันนี้ยากกว่านะ
ดีใจก็จอยก็สนุกดี
introvert
จอยจริงกินหมดเลย
นี่กินหมดเลยกินเจอได้แต่พิมเป็นคนชอบฟังอะไรเงี้ยฟังได้
อ่า
นี่ไงให้ฟิล์มบอกเดี๋ยวว่าแบบทำไมไม่ค่อยออก
เออทำไมทำไมถึงแบบว่า
ทำไมทำไม
ก็ส่วนใหญ่พิมแบบจะอยู่ในห้องอะไรเงี้ยแบบออกไปข้างนอกอากาศด้วยรถติดด้วยกรุงเทพอะไรเงี้ย
เฮ้ยแต่ผมเข้าใจเขานะจริงๆเพราะว่าผมก็ introvert เหมือนกันเห็นผมอย่างนี้ผมเป็น introvert นะแล้วก็แบบว่าชอบติดห้องติดแบบอยู่อยู่กับแบบ
อ่ะจริงป่ะ พี่ฟิล์มไม่ได้พูดเลย
อ่ะฟิล์มพูด
อ่าอ่า
น้อง
พูดให้จบ
ให้โอกาสพูดให้
โฟร์ช็อต feel มาก
เออพูดให้จบเลยแบบพูดให้จบ
ทำไมทำไมถึงไม่
อะไร
เออทำไม
ชอบออกมา
ปิดปากอ่ะ
ก็ชอบแบบชอบอยู่ห้องอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ชอบปิมไม่ชอบความวุ่นวายเฉยแต่ถ้าออกมาเจอนี่ออกมาเจอได้
โหไม่ชอบความวุ่นวาย
โอ้
โอ้ย
คุณรู้ไหมว่าที่อะไรที่จะทำให้คน extrovert หรือคน introvert เนี่ยสดชื่นขึ้นมาได้
เฮ้ยอะไรวะมันจะทำได้ขนาดนั้นเลยวะนี่มาหูนั่งอยู่นี่อากาศร้อนเย็นขนาดนี้ไม่ได้ไม่ไอ้ทั้งหมดเลยวะ
เฮ้ย
เป๊ปซี่ยังไงล่ะ
อ่า
โอ้โห ฮอตมากประหลอดก็แตกเลย แต่ว่าผมเนี่ยอยากทำให้มันฮอตกว่าเดิม
เออยังไง
ผมเนี่ยมีเกมให้พวกพี่เล่น
มา
เกมอะไรรู้ไหม
เกมอะไรครับ
Truth or Dare
เฮ้ยเรื่องเล่นเกมผมชอบอยู่แล้ว
เล่นกันทั้งห้าคนเนี่ยจะต้องหมุนขวดเป๊ปซี่แล้วเมื่อฝาเนี่ยไปตกที่ใครเนี่ยคนนั้นก็ต้องทำตามการ์ดคำสั่งพวกคุณจะโดนอะไรเดี๋ยวคุณต้องลองเล่นกัน
โอเคอ่ะเริ่มเล่นเลยดีกว่า
เริ่มเล่นเลยดีกว่าใครจะเป็นคนหมุน
ฟิล์มไปลูก
มาได้
หมุนเข้าตัวเองไปเลย
นะ
หวานอาถูอาถี
เจม
อ้าว
เชมินาย
เปิดเลยพดุง
เดี๋ยวผมอันนี้ให้จะได้แบบว่าเผื่อคุณ
มา
อ่ะ
อันนี้ผมเลือกอันนี้นี่ท่านนั้นแทนเล่า first impression ของเพื่อนที่นั่งฝั่งขวามือไอ้โฟร์
อ้าวโฟร์ อยากฟังเหมือนกัน
วาซาบิ
ไม่กินเพราะว่าเรื่องนี้ไม่มีอะไร
โอเค
first impression ตอนนั้นผมประกวดอยู่รายการหนึ่งชื่อว่า Thailand School Star ตอนประกวด
เด็กโคตรเด็กอะ
โฟร์เป็นคนที่เด็กสุดในรายการประกวดตอนนั้น
โอ้แต่ละคนเด็กสุด
โฟร์ไม่ค่อยกล้าคุยกับใครใช่แล้วก็คือตอนนั้นก็ทักทายกันด้วยการตบตูด
ฮะ
ผมอ่ะ
เอาไปตีเขาทำไมอ่ะ
เอ้า ice breaking
อ๋อ
โฟร์จะเป็นคนนิ่งๆไม่ค่อยกล้าคุยกับใครตอนแรกๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วทำไมคุณถึงอยู่ดีๆกล้าคุยกับผมตอนนั้น
ก็มันไม่มีใครคุยเลย ไม่ใช่ก็แบบว่าเออพยายามจะแบบว่าผูกผูกมิตรกับเพื่อนไว้อะไรอย่างเงี้ยเออ
มันเป็นอะไรที่แปลกเลยเจอเพื่อนอะไรนะตีตูดดีกว่าตีตูดปุ๊บพอเตะโอ้ my friend
วันนั้นมาตีตูดปุ๊บแล้วก็แบบว่าตีตูดกลับอะไร
เออ
คือคุณก็ละลายพฤติกรรมกันไป
ตีมาผมก็ตีกลับอะไรเงี้ย
ไม่ได้อะไรเลยโอเคมาผมก็ต่อไป
วันทูที
ใช่แต่เคยได้ยินอยู่ว่าเหมือนน้องโฟร์อ่ะเป็น introvert มาก่อน
ขอดีๆหน่อย
ท่านพาคิน
เพิ่มพับ
มันเด็กๆกันด้วยแหละใช่ไหม
เล่าพฤติกรรมการกินหรือเมนูอาหารที่แปลกที่สุดของตัวเอง
โอ้ถ้าเอาแปลกเลยอ่ะมันจะมีสมมุติว่าเราไปกินข้าวในห้องน้ำในห้องน้ำเพราะว่าเราเหมือนแบบแอบครูเข้าไปกินโรงเรียนเราต้องแอบ
แล้วกินลงเหรอ
กินลงกินลงจริงมันไม่ได้แอบครูแต่มันคือการประหยัดเวลาเวลาพักกลางวันอ่ะคุณต้องไปรีบไปเตะบอลรีบไปเล่นบาสอันนี้เป็นพฤติกรรมที่อาจจะแปลกนิดนึงตอนเด็กๆเราไม่รู้ไงตอนนั้นประมาณปสามปสี่มั้งเด็กอยู่เลย
เข้าใจได้เข้าใจได้โอ้ยโฟร์
โฟร์
โฟร์
โดนเพราะว่า
โอเคมาโฟร์ เล่าเรื่องที่ทำให้คุณเสียน้ำตาครั้งล่าสุด
อุ้ย ดีฟเลย
เป็นคนร้องไห้ง่ายไหม
เป็นคนร้องไห้ยากนะ
หรอ
ใช่
ยากยาก
เหมือนจะเป็นคนร้องไห้ง่ายแต่ว่าเป็นคนร้องไห้ยากมาก
เฮ้ยเหมือนผมรู้
แต่ว่าผมเนี่ยจะ sensitive เรื่องครอบครัวมาก
อุ้ย
จะร้องแล้วปะเนี่ย
จะร้องยังไม่ร้องไม่ร้องผมร้องไห้เรื่อง
sensitive เรื่องครอบครัวเหมือนกัน
ทำไม
เล่าได้ไหมเล่าได้ไหม
เล่าได้ครับมันไม่ทีมันไม่มีอะไรเลยก็คือแบบว่าความฝันของผมก็คือแบบอยากเลี้ยงดูครอบครัวใช่ไหมมีวันหนึ่งน้องเขาก็ทักมาบอกว่า โฟร์ขอตังค์หน่อยดิเขาจะไปทำอะไรไม่รู้ที่โรงเรียนอ่ะขอประมาณพันหนึ่งมั้งผมก็เลยแบบว่าโอนไปห้าพัน
เฮ้ย
โอ้ย
แล้วผมก็นั่งรถกลับบ้านใช่ปะแล้วอยู่ดีๆอ่ะน้ำตาผมก็ไหลเว้ย
มันดีใจ
ใช่แล้วเอ้ย
ที่แบบเราสามารถเลี้ยงดูน้องได้แล้ว
เออทำไมเออเราเราก็เป็นแบบว่าเด็ก สิบแปด สิบเก้า คนหนึ่งอะไรเงี้ยทำไมเออเรามีตังค์มาให้น้องสาวไปแบบว่าใช้ได้อย่างมีความสุขอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีมาก
เก่งเก่งเก่ง
โค้ชครับ ขอสักพันหนึ่งได้ไหมครับ
พอไหมครับพอไหม
ไม่พอผมขอสักห้าพันแล้วกัน
ไม่ไม่เงินผม
เอาเอา
ยอกยอก
อ่าโฟร์หมุน
ต่อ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 
โอ้โห
เฮ้ยเอาฟิล์มฟิล์มเลยพอดีฟิล์มเลย
เลยเหรอ
พอดี
แก
ฟิล์มเอาเอา
แพงมาก
เล่าแฉเพื่อนคนที่คุณโทรหาครั้งล่าสุด
สายล่า
หนึ่งเรื่อง
เอาจริงๆว่าฟิล์มแทบเป็นคนที่ไม่ค่อยได้คุยโทรศัพท์
เหมือนกัน
อันนี้เอาพูดตรงนะฟังเมื่อกี้เศร้าเลยโฟร์
เอาล่าสุดเอาล่าสุด
เอาล่าสุด
นะเป็นพี่น้ำตาล
ขอหนึ่งเรื่องแชร์มาที่มันเปิด
ไม่ได้ไม่ทำร้ายกัน
แต่ถ้าไม่เล่ากินวาซาบิได้นะน้องไม่ได้ฟังผมอะเอาให้ หรือหนูจะกินวาซาบิ
ได้เอามาเลยหนึ่งช้อน
เฮ้ย
เฮ้อคนไม่มีเรื่องแฉเนาะ
อยากให้ใครช่วยไหมอะ
พี่มาช่วยหน่อย
เอางี้ถ้าพี่ช่วยขออย่างเดียว
ยังไง
วันหลังพี่เข้าไปคุยคุยกับพี่บ้าง เออเออตอบพี่บ้าง
โอ้
พี่ขออันนั้นได้ไหม
อ่าไม่ไหว โอ้รักพี่ปะ
เลยเอาเลยเอ้ยแต่ว่าเขาบอกว่าเวลาแบบว่ากินวาซาบิให้ไม่เผ็ดก็คือต้องกินกับเป๊ปซี่
ไม่
จริงอันนี้จะไม่เผ็ด
หนึ่งสองสาม
ฉันว่ากินวาซาบิกับเป๊ปซี่อ่ะฉันจะพุ่งไม่ได้
โอ้โหวาซาบิเปิดแก้วหมด
เป็นไง
ไม่รู้สึกอะไรเนาะ
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดอ่ะงั้นกินอีกคำหนึ่งอ่ะ
เอามา
เฮ้ย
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 โอ้โห ผมรักพี่ชายพี่ชายได้ใจผมมากเลย
สุภาพบุรุษสุด
ขอประโยคนึง
อ่ะ
อะไรครับเนี่ย
สุดท้าย
คำถามสุดท้าย
ไม่ต้องแล้ว
อันนี้ปะ
ให้น้ำตาล
ไม่ต้องหมดแล้วอันนี้เลย
โชว์ภาพในโทรศัพท์ที่รูปแรกของคุณพร้อมเล่าเรื่อง
โชว์ได้ไหมเนี่ยตายละ
อยากกินวาซาบินะ ตอบเลยตอบเลย
เฮ้ยแต่ฉันโป๊นะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ว้าว
อ๋อเป็นรูปตอนเด็ก
โอ้ย
เรื่องนี้
อันนี้คือใครครับ
พี่ชาย
อ๋อ
ทะเลที่ไหนนี้ถ่าย
จำไม่ได้อาจจะระยองอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอยู่กับพี่ชายก็เป็นความทรงจำตอนเด็ก
แต่ฟิลเขาเขาเป็นเน็ตไอดอลภาคพื้นทะเล
ต้นนะเลย
อ่า
ไม่แต่ว่าเอาจริงนะพอแบบมาย้อนดูอ่ะเออก็นึกถึงเหมือนกันแบบยังมีเวลาไปเที่ยวพี่ชายบ้างเพราะว่าพอแบบเราทำงานแล้วพี่ก็เป็นนักฟุตบอลด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบว่าเราไม่ค่อยมีเวลาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย เฮ้ยเศร้าเลยชน
เออ
สรุปว่ามิตรแก๊งนี้เนี่ยยังเป็นมิตรกันอยู่ใช่ไหมเพราะว่าเผากันขนาดนี้
เป็นเหมือนเดิม
อ่า
แต่เมื่อกี้มาร์คพูดเลยเหมือนคุยกับมันอะแต่มันเหมือนหูดับไปแล้ว
วิ่งแล้ววาซาบิเริ่มออกฤทธิ์แล้ว ในท้องนี่คลื่น
แต่พี่แมนมากอันนี้อันนี้ยอมรับหัวใจพี่
ได้จบรายการเนี้ยแล้วน้องฟิล์มคุยกับ
เดี๋ยวนั่งคุยด้วยตลอดทาง
เป็น safe zone ใหม่ของฟิล์มนะ
จบรายการนี้คุยตลอดทางพี่คุยไม่ไหวเลย
เอาจริงนะซื้อใจฟิล์มได้นะแบบเนี้ยจริง
พี่ซื้อใจทุกคน
ก็ยังเป็นมิตรกันเหมือนเดิม
ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่มาพี่น้ำตาลแล้วก็พี่ฟิล์ม
น้ำตาไหล
ที่มากันในรายการวันนี้นะครับที่เป็นมิตรชวนกินชวนพวกเรามาแชร์ร้านอร่อยประจำแก๊งตอนนี้เนี่ย
เดี๋ยวน้องฟิล์มจะคุยด้วยตลอดทางแต่ว่ามาร์คคงไม่พร้อมคุยแล้ว
ท้ายที่สุดแล้วอยากให้ทุกคนฝากผลงานกันนิดนึง
โอ้ยตาย
ครับแล้วก็ฝากรายการนะครับ School Ranger นะครับที่ Ranger หน้าใหม่หลายๆคนมากตอนนี้กำลังแบบว่า on air ไปแล้วแล้วก็จะมีอีกเยอะมากที่พวกเราถ่ายกันไปแล้วนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ตอนนี้ไม่มี School Ranger แล้วอ่ะ
ซีรีส์ละกันฝากรักแรกโคตรลืมยากนะคะแล้วก็ฝากหนังสือรุ่นพลอยแล้วก็ฝากพลูโตนิทานดวงดาวค่ะ พี่น้ำตาลกับ
เช่นเดียวกันเดี๋ยวเราจะเราจะหนังสือรุ่นพลอยใกล้ on แล้ว แล้วก็มีพลูโตที่กำลังรอเปิดกล้องค่ะฝากด้วยนะคะ
หนังสือรุ่นพลอยก็วุ่นวายดีทุกคน
โอเคฝากผลงานเสร็จแล้วถ้าสมมตินะครับคนดูเนี่ยดูแล้วหิวตามแบบพวกเรานะครับก็ตามมาได้ที่ร้านนะครับเนื้อแคมป์ไฟนะครับ
ยังไงวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณเป๊ปซี่ด้วยนะครับที่ทำให้เราได้มาทานอาหารอร่อยๆกันในวันนี้นะครับแล้วก็ขอฝากแคมเปญด้วยเป๊ปซี่มิตรชวนกินให้ผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ
ครับโดยเฉพาะสายกินนะครับเวลาหิวช่วยได้เยอะนะครับเพราะเขารวมร้านอร่อยๆที่แนะนำโดยมิตรสายกินทั้งวงการให้เราไปตามกินกัน
นอกจากนั้นยังมีโปรโมชั่นหรือกิจกรรมให้ได้ร่วมสนุกอีกเพียบเลยนะครับตามไปดูง่ายๆได้เลยนะครับแค่ search เป๊ปซี่มิตรชวนกินแล้วก็เตรียมตัวอร่อยกันได้เลยครับเพราะมื้อไหนก็อร่อยถ้ามีเป๊ปซี่
ก็คือถ้าอยากกินก็ให้ฝั่งหนึ่งป้อนเหรอ อะไรเงี้ยน้องฟิล์ม พี่ขอนะพระจันทร์นะจานจานพี่หมดแล้วอ่ะ
กินเยอะ
อ้าว
ไม่เป็นไรนะ
น้องฟิล์มพี่อยากชิมอ่ะ
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
น้องฟิล์มไม่อยากชิมอ่ะ
แบ่งกันแบ่งกันแบ่ง
อ้าว
มาเลย
ยังไม่มองเลยขนาดว่ายังไม่มอง
แย่มากเลยอ่ะอุ้ยเอ็นดูมาพาคิน อุ้ยน่าเอ็นดูจังเลย โห เออน่ารักดีน่ารักดี น้ำตาลฟิล์มตอนนี้ที่แบบล่าสุดล่าสุดเลยนะปัจจุบันเนี้ยมีพลูโตนะคะทุกคน มาถึง อี พี ที่เท่าไหร่แล้ววะตอนเนี้ยน่าจะ หกเจ็ดได้แล้วมั้ง เออนั่นแหละก็ฝากไปดูพลูโตกันด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ อ่า มาร์คภาคินช่วงนี้มีอะไร นอกจาก ไอ High School ที่เป็นสกายนานีอะไม่แน่ใจเหมือนกันอ๋อ ไอเรื่องคุณหมอ ใช่ อะไรนะ Good Dentist อะ ของมาร์คภาคินอะเออ ก็น่าติดตามเราเห็น pilot แล้วเราก็เออ รู้สึกว่าน่าสนใจดี มาร์คภาคินจะได้แบบว่า ขึ้นมาเป็นแบบคู่หลักแล้วอะไรอย่างเงี้ย น่ารักดีทุกคนแบบตัว pilot น่ารักมากเลยก็ไปเสาะหาหาดูกันได้ นั่นแหละ ไปละ เดี๋ยวไปดูคลิป อี พี สาม ต่อ แล้วก็เหมือนเดิมนะจ๊ะว่าเป๊ปซี่มิตรชวนกินไกลนะคะ ก็จะมาทุกวันศุกร์เป็นศุกร์ในช่อง GMMTV Official ก็ไปดูกันได้นะทุกคน ไปไปดูแบบ อี พี สาม ต่อ